ผมแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมโยธินเอเวกรุ๊ปครับ
ไม่ได้เจอกันนานวันนี้เท่าไหร่ร้อยยี่สิบหก
ครับร้อยยี่สิบหกครับ
เป็นไง เคยชกไหมร้อยยี่สิบหก
ก็ชกตลอดครับ
ก็ได้นะ
ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่เอฟเอกรุ๊ปเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันซ้อมมา
ก็เป็นเดือนครับ
เรานี่ก็สไตล์เข่านะ
ครับ
ห้ายกเราได้มาชกไหมช่วงหลังเนี่ยหรือว่าสามยกตลอด
ก็ชกรณชัยครับก่อนหน้านี้
ที่ชกที่ไหนวันนั้น
ชกที่ไอ้กองทัพอากาศครับ
อ๋อเป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะรณชัย
วันนี้มาเจอกับเจ้าวิวนี่เคยปะทะกันมายัง
ยังครับ
ยังนะ เห็นคลิปเขาไหมก็เป็นยังไง
ไม่ฝีมือครับ
ของเรานี่เข่า
ครับ
เขาน่าจะยาวกว่าไหม
น่าจะไม่เกินกันมากพอ
ไม่ไม่ไม่มากนะ เราก็ซ้อมมาเป็นอย่างดีนะ
ครับ
เราคุมไหมเรานี่คุมน้ำหนักไหม
ก็ประมาณสามสิบโลครับ
ก็ปกติสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราเท่าไหร่ปล่อยๆอ่ะ
ก็ประมาณหกสิบเอ็ดโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเอ็ดครับ
ชกมวยมาถึงสามร้อยไหมเนี่ย
ก็ต้องเยอะกว่านั้น
ตอนนี้ต้องห้าร้อยนี่ใกล้เคียงนะพี่วะนะอ่ะวันนี้เอาอะไรไปสู้กับเจ้าวิววันนี้
ก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วครับ
ล็อกในขึ้นคอ
ก็ต้องอย่างนั้น
อ่ะแฟนคนจากจังหวัด
อุดรธานีครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ครับก็ฝากพี่น้องชาวอุดรนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับก็วันนี้ก็จะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย
ครับขอบคุณครับ
ผมครับ
ครับ
เจ้าวิวเจ้าวิว
วิวเพชรโกศลนะครับวันนี้ก็ชกรายการใหญ่นะวันเกิดของสนามมวยราชดำเนินเราต่อยคู่ที่เท่าไหร่ครับ
คู่หก
คู่หกต่อยกับ
โยธิน
โยธินเอฟเอกรุ๊ปในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอมายัง
ไม่เคย
เอาไม่เคยเจอกันเลยเหรอเคยประกบไหม
ใช่ ไม่
ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นคู่แปลกใหม่ต่างศึกต่างสายด้วยนะเกียรติเพชรปะทะพลังใหม่และเป็นไงการเตรียมตัวไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ต่อยไปแล้วพักอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมน่าจะร่วมเดือน
ครับ ไฟที่แล้วคือต่อยกับ
ต่อยวันวันลุมพินี
อ๋อต่อยกับชัยล่าก่อนแล้วก็ไปต่อยวันลุมพินีต่อยวันลุมพินีกับใครอะ
ต่อยคิกบ็อกซิ่งครับต่อยฝรั่ง
ต่อยฝรั่งชนะไหมอ่าชนะฝรั่งไว้แบบสามยกเนาะแล้วไฟนี้ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ตอนนี้เกียรติเพชรมีใครมาช่วยปั้มมั้งเหนียวเหนียวอ่ะเข่าเหนียวเหนียวมีไหม
มีรุ่นพี่ที่ค่ายครับ
ครับ
ช่วยช่วยลุง
อืมช่วยปั้มช่วยซ้อมกันเลย
ใช่
สมบูรณ์ทุกอย่าง
สมบูรณ์ใช่ครับ
ได้ศึกษาเทปการชกของโยธินไหม
ก็ดูตลอดครับ
อืม
ก็เทรนเนอร์อะไรก็เตรียมมาให้ครับมีทีเด็ดแน่นอน
ครับ อ่าพี่เขาก็คงจะเน้นหนักที่ในส่วนเราก็คงจะต้องวงนอกอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้กันบนเวทีน้ำหนักตัววันนี้ตกลงชกกันที่อะไร
ร้อยยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้วก็กินช่างร้อย
ก็กินช่าง
ก็ก็ให้เกินพิกัดที่เป็นแชมป์เฟเธอร์เวทอยู่นะครับร้อยยี่สิบหกมาเท่าไหร่อะครับ
ประมาณน่าจะสองปอนด์
เกินไปสองปอนด์ลดได้สบายๆเนาะ
สบาย
มั่นใจไหม
มั่นใจลึกๆครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ประมาทต่อยตามเกมที่เตรียมมา
อืม โอเควิวปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่
จากจังหวัดปล่อยๆนี่ตอนนี้เท่าไหร่
หกสิบเอ็ด
ฝากแฟนมวย เอฟ ซี ของวิวหน่อยครับ
ฝากพี่น้องแฟนหมัดมวยครับเตรียมตัวเข้ามาชมรายการใหญ่นี้ครับก็เต็มที่แน่นอน
โอเคสู้ๆน้องชาย
สวัสดีครับ